คือต้องบอกตรงๆว่ากลูเตนอันนี้นะครีมไม่ได้เอาถ้วยตวงมาก็กะตามประสบการณ์เนาะ
ง่าย
ประสบการณ์ล้วนๆ
ปกติปกติ ก็ มีน้อยคนอ่ะที่ใช้ถ้วยตวงขนาดพี่เอง
<laughs>
<laughs> พี่ใช้ skill เดาๆเอาเลยเหมือนกัน
ทีนี้ผมมีคำถามพี่ที
ครับ
ทำไมไม่ใช้ตัวเหยื่อลูก ตัวเหยื่อตัวเดียวกับที่ อ่าที่อ่อยไปตัวนี้ไม่มีอะไรพิเศษกว่า
ตัวนี้จะเข้มข้นกว่าค่ะเพราะเขาเป็นหัวเชื้อค่ะ คือเหยื่ออ่อยเราอะเราอ่อยโดยปริมาณมากอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เหยื่อตกเนี่ยเราใช้แค่รูดกลูเตนขึ้นนิดเดียวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเหยื่อที่เป็นเบสเดียวกันกลิ่นเหมือนกันแต่แค่เขาจะอ่อนกว่านิดหน่อยเป็นเหยื่ออ่อยไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวที่เข้มกว่าให้เขามากิน
แรงกว่า เพื่อดึงความสนใจของปลาตัวนั้น
ใช่ค่ะ นั่นแหละ
หมายแรกของเรานะครับ วันนี้เราตกแบบ
นี่เท่ว่ะ
บาลานซ์ตูแหละนะครับ
จริงๆ
อะไร
มันฟูมัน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 เขาเรียกอะไรมันฟูอ่ะ
หมายแรกเลยละกัน ชัวร์เลยไหมขาด <laughs> โอ้ยถ้าถ้าอ่อยถ้าอ่อยถ้าอ่อยแล้วมันเข้าเลยกินเลยนี่ถือว่าอ้าว เราไม่หลุดตะพักนี่หว่า
ใช่
ไม่เป็นไรเท่าอันนี้เท่ากับหนึ่งตกหนึ่ง อันนี้คือระยะเหยียบ
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหมายแรกโยนทีเดียว
หมายแรก
โอ้โห
ด้วยให้สวยด้วย
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้วเอา
มันใหญ่อะ
เอ้ยคันฮ
แล้ว
ใหญ่มาก
อนเนอร์
เอาแล้วฮอนเนอร์ฮอนเนอร์
โอ้โหเอาอยู่เว้ย
ตอนนี้เราเก่งเยอะถ้าคนนี่แปลว่ามีอารมณ์เพศนะ
จริงเหรอ
จริง
วิ่งดีหายเลยปลาที่นี่
แรงดีจัดเลยอะ
เฮ้ย เราต้องไม่สุดสายสิ
ไม่ไม่ ขยับไป
ที่แบบมันดูกับพัก
โอ้โหดูแรงเนาะ
อือหือ
เออปลาแรงดีโคตรอะ
จริงเหรอปลาน้ำเล็กอ่ะ
อื้อหือ
โอ้ ไม่โคตรสู้อะ
ปลาไทยเขาสวยนะหน้าแบบ อ้าว
ไม่ยอมไม่ยอม
อยากกินสามรสอ่ะ
เฮ้ย
เนาะพี่เอิร์ธเราต้องค้นหาปลาทับทิมไหมอ่ะ
โอ้ ปล่อยครับ
กับอะไรนะกับอะไรนะกับคันอะไรนะ
อะ ฮะคอนเนอร์นะครับบวกกับครีมหลงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลงครีม
คนทั่วไปจะหลงครีมนะคะ
นะครับวิธีนี้เขาเรียกว่าวิธี กำนะครับ บาลานซ์แตะครับเดี๋ยวดูไม้ที่สองของเรา มีอาการไหมกับ นี่ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่มีการ
เพียวๆทั้งนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยเหรอแต่เย็ด
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห หุยโอ้ย
ไม่วัดด้วย
ไม่วัดด้วย
<laughs> ไม่วัดด้วย
ไม่ดับไม่เอาอ่ะ ดูดิตอนนี้น่าจะอุ้ยโอ้โหเอาดีไหมไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
โอ้ย
เล่นไงไม่ชอบเล่น
ไม้สอง เฮ้ยไม้สองก็เอาเลย
ขอบคุณครับ
เก็บเก็บเอาวางมาริมริมนี้ก็ได้ดิ
อาจจะกินไม่เป็นก็ได้
อืมไอ้กินแต่มันเคยกินแต่หัวอาหารไง
วันนี้ก็เบสหัวหาง
ไม่ใช่เหมือนว่ากินลอยอ่ะเขาให้แบบเป็นลอยไง มันลอยอ่ะมันลอยกินอยู่แล้ว
อืม
ตอบสิครับ โอ้โห ลงไปโดนลงไปโดน
ป่าแรงดีมากเลย
ลงไปโดนลงไปโดนเปลี่ยนตัวเบ็ดแล้วลงไปโดน นะครับ ขอข้าวหวิงหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ
ยากได้ไหมพี่
ได้ครับได้
เหมือนคมมันจะหมดนะเบ็ดอันนั้นนะนะ
เล่นมือซ้ายด้วยครับ วันนี้เวลามาตกเล่นมันสนุกนี้นี่เองครับ แต่ละตัวเขานะครับ อีแต่ละเบ้งเบ้งงั้นเลย
ถือของเรือขับแบบเกินไปเฮ้ย
ครับตัวชิ้นเกี่ยวนะไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะนะครับ บางๆครับกด วาง
คุณหลงต้องใช้ได้ ประโยชน์
โอ้โหเอากันเลย ลงไปก็ขยโยกเลยนะครับ
โอ้ยพระเจ้าเบาได้เบา
โอ้โห
อื้อหือขาแน่นอน
ด้วน <laughs> สายแปดปอนด์นะครับด้วนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ก็คือทุกอย่างมันเขาเรียกว่า perfect set นะครับทั้งอุปกรณ์ ตัวเบ็ดนะครับเหยื่อ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็ happy ดังนั้นวันนี้เรามีความสุขกับการตกปลาไม่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เรามีความสุขได้เป็นดีที่สุด วันไหนที่มันใช่มันก็คือใช่นะครับวันไหนที่มันไม่ใช่มันอาจจะไม่วันของเราดังนั้นวันนี้เป็นวันที่ใช่ผมผมจะเล่นมันต่อแล้วก็อยู่กับน้ำบางอย่างที่คุณก็รู้ว่าน้ำอะไรสำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ได้แค่ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.